สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านแล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของคุณครูออสทุกคนด้วยนะคะต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากค่ะ กลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หนอนแก้วนั่นเองค่ะ
พี่หนอนแก้วสวัสดีค่ะ
ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาพุทธของเรานะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของวันมาฆบูชาค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะไปต่อกันที่ความสำคัญของวันมาฆบูชา จะมีความสำคัญอย่างไรกับคนไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราตามพี่หนอนแก้วไปเรียนรู้ได้เลยจ้ะ
ก่อนอื่นนะคะ ไปฟังเพลงมาฆบูชากันก่อนค่ะ
เพลง วันมาฆบูชา
มาฆ มาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกัน 1,250 องค์ 1,250 องค์ มาฆ มาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกัน 1,250 องค์ 1,250 องค์
ค่ะ เด็กๆ คะ เรามาทำความรู้จักประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันมาฆบูชาพร้อมๆ กันค่ะ
สำหรับประวัติความเป็นมาของวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชาก็จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกๆปี จะเป็นวันสำคัญที่มีพระสงฆ์ทั้งหมด 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย และในวันนั้นก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูปค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ 9 เดือน ขณะนั้นท่านเสด็จมาแสดงธรรม และประทับที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะ หรือเดือน 3 ในเวลาบ่าย พระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้ามาประชุมพร้อมเพรียงกัน ณ ที่ประทับของพระพุทธเจ้า นับเป็นเหตุอัศจรรย์ มีองค์ประกอบสำคัญ 4 ประการเรียกว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ฉะนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่า การประชุมด้วยองค์สี่ กล่าวคือ 1. เป็นวันที่พระสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือเป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น 3. พระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นผู้ที่บรรลุพระอรหันต์แล้วทุกๆองค์ และ 4. เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงกำลังเสวยมาฆฤกษ์ และในวันนั้น พระพุทธเจ้ายังทรงแสดงธรรมที่มีชื่อว่า โอวาทปาติโมกข์ แก่บรรดาภิกษุทั้งหลายที่มาประชุมกัน จึงถือเป็นธรรมคำสั่งสอนมาจนถึงปัจจุบัน และในวันสำคัญทางศาสนา วันแบบนี้ประชาชนส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาพุทธก็มีความเชื่อกันว่า ควรที่จะต้องไปทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ทำกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญทางศาสนา เช่น กิจกรรมเวียนเทียนในตอนกลางคืน
วันสำคัญต่างๆนะคะ ในศาสนาพุทธของเราล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปกันทั้งนั้นนะคะ วันพรุ่งนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของกิจกรรมและก็การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชานะคะ เราจะไปดูกันว่าในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเราจะต้องทำตัวยังไง เราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องอำลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ เรากลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่หนอนแก้วคะเราลาเด็กๆกันได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่หนอนแก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ